ตรงไหนตรงข้างนี้เหรอข้างขวาเนาะ ตรงแขนตรงไหน ปวดตรงนี้มากสุดเนาะ มีหัว
ไปแล้ว
หัวเลยปะ
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นต้นคอไม่มีหรอ
โอ้เออนั่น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 โดนแล้ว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  โดนแล้ว เล่นข้างหลังซะแล้ว เที่ยวทั่วแดนสวัสดีครับ
จะพาเขาไปเบิ่งรถแล่นไป ดูเคยเห็นรถวิ่งไหม
ไปหา
<laughs> เคยเห็นรถวิ่ง
คุยตรงที่มันส่งเสียงได้ดีกว่าไป
เออไปไป
ตรงนี้มันส่งเสียงบ่ได้ หาคุยหมองส่งเสียงได้ดีกว่าไป ยุงมันจีบ่หามผมบ่ ยุงมันจะหามผมแล้วนี่เด้รถล้ม เห็นว่า รถล้มเขาก็เลยเอาคนเจ็บมา ตำรวจเขาก็เลยเอารถมา ผมจะอยู่ลืมไหนล่ะของประเทศไทยบัดทีนี้ มันก็ยุงนั่นแล้วจะหามผม หาหม่องคุยได้ก็ได้ ยุงแล้วบัดทีนี้ สิไปนั่งในรถมันก็มืดบัดทีนี้ โอ้รถยังมันยาวแถว รถยังมันยาวแท้พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะรถยังมันยาวแถว ปาด เกือบกิโลตอนนั้นน่ะ รถยังล่ะ โอ้คุณโอ้ยหางเครื่องบินไม่ใช่หรอก หางอันนั้นนะ หางกังหันลมนะครับ เดี๋ยวผมหาหม่องตั้งขากล้องกัน รอกันเด้อแป๊บนึงเด้อ หาหม่องตั้งขากล้องกัน เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ ก็มันผมก็คุยไม่ได้เนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อบัดนี้บัดที่ตั้งมาตั้งเอาต้นไทรใหญ่เลยบัดทีนี้ อยู่ไหนครับ อันโรงพยาบาลครับอยู่โรงพยาบาลครับโคราชบอแมนครับผมพิจารณาโคราชครับ รถไฟบอ มันเป็นอันเขาเรียกว่า ใบพัดของกังหันนะครับใบพัดของกังหันไฟฟ้าที่เขาทำปั่นไฟฟ้านะครับ สวัสดีคุณรัชยานะครับผม คุณรัชยาพากินพาเที่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีครับ พี่ธาดาพันธ์สวัสดีครับผมบ่าวตุ้ยมาภารกิจด่วนอ้าวแล้วกล้องผมจะไปตั้งทำไมล่ะใส่ต้นไทรนะเออมืดก็มืดมันก็วังเวงดิไปใส่ต้นไทรไปนี่ไหม เอ้าบัดทีนี้มาคักกว่าเก่าอีกออกจากต้นไทรมากับศาลพระภูมิบัดทีนี้อ้าวธนาครับนะครับผมจากพี่ธดาพันธ์ครับ คือมีต้นโพต้นไทร <laughs> ผมก็ยังว่าอยู่โรงพยาบาลด้านหน้ามีต้นไทรใหญ่อยู่2ต้นเนาะ <laughs> มีเลขเด็ดบ่ <laughs> เอออันบ่ได้เอาเหรียญมาไหมพี่บ่ได้เอาเหรียญมาถ้าเอาเหรียญ5 9เหลี่ยมมาขูดได้เด้เนาะเอาเหรียญ5 9เหลี่ยมมาไหมเอาแป้งมาเนาะหาเลขเลย <laughs> พี่เจ้าจ่าไทยหาเลขมาแป้งแป้งแป้งก็ต้องมาแล้วทีนี้ <laughs> แป้งต้องมาแล้วต้นใหญ่อีหลีเด้นี่กอด4คน5คนพู้นเด้นี่กอดประมาณ4คนแหละไปยังจะกอดรอบ4คนกอดแป้งโรยแป้งโรย <laughs> 3ตัวตรงโลดเนาะเฮ้ยไปว่าให้ผมขนลุกเด้ต้นนู้นแฮ่งต้นคู่กันน่ะต้นนู้นแฮ่งใหญ่กว่านี้อีกเด้นั่นน่ะนู่นน่ะต้นนู้นแฮ่งใหญ่กว่านี้อีกเฮ้ยต้นนู้นแบบ6คนโอบพู้นแหล้วนู่นต้นใหญ่อีหลีเด้แป้งต้องมาแล้ว <laughs>